เป็นโปรเจกต์นะครับเครื่องแยกขยะนะครับสามารถแยกได้พลาสติกแล้วก็โลหะนะครับเวลาที่เราเดินเข้าไปที่ใกล้เซ็นเซอร์นะครับเนี่ยฝามันจะเปิดเองนะครับเมื่อเราอยู่ไกลๆนะครับมันก็จะปิดนะครับ มีเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับ motion ได้ด้วยฝามันจะเปิดเองนะครับ พิเศษตรงที่ว่าถังขยะสามารถที่จะแยกพลาสติกแล้วก็โลหะได้นะครับเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับนี่คือพลาสติกนะครับผมจะวางไว้แบบนี้นะฮะ อ่าดูซิมันจะแยกได้ไหม
ถังขยะชิ้นนี้เป็นพลาสติก
โอเคมันรู้ด้วยนะครับ
ขอบคุณที่ทิ้งขยะลงถังครับ
อ่าหายไปแล้วนะโอเคแสดงว่ามันแยกได้จริงนะแล้วมันมีเสียงพูดด้วยนะครับต่อมาเราจะใช้โลหะนะครับมันเป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตผมเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้ววางไว้ตรงนี้เนาะ อ่ามันจะรู้เลยว่าเป็นโลหะนะครับ
ถังขยะชิ้นนี้เป็นโลหะ
ผมดูซิ
ขอบคุณที่ทิ้งขยะลงถังครับ
อ่าแยกได้จริงไหมฮะ โอเค เอาละเรียบร้อยแต่นี่เราพิเศษคือมันมีเซ็นเซอร์ที่สามารถเช็คว่ามันเต็มหรือเปล่าเนาะอย่างตัวเนี้ยใช้จับมือว่ามันคือถ้ามันเต็มแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เนาะผมจะมือไปบังมันจะพูดว่า
ขออภัย ถังขยะเต็มแล้วครับ
อ่าทั้งสองฝั่งเลยเนาะ
ขออภัย ถังขยะเต็มแล้วครับ
อ่า อ่าก็คือสามารถจำลองได้ว่าถ้ามันเต็มมันจะมีเสียงพูดนะฮะฝาก็จะไม่ไม่ยอมเปิดนะครับก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในมินิโปรเจกต์เนาะเป็นถังขยะขนาดเล็กนะครับสามารถแยกขยะได้พลาสติกแล้วก็โลหะได้เลยนะครับควบคุมด้วยบอร์ด Arduino นะครับมีโมดูลเสียงเนาะโอเคก็ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะครับเป็นมินิโปรเจกต์เอาไปทำงานวิจัยแล้วก็โครงงานต่างๆได้นะครับสวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Econ Project Electronic นะครับทุกวันนะครับเราก็จะมีโปรเจกต์ที่ทำทุกวันเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเขียนโค้ดหรือการเรียนการสอนนะครับร้านที่นี่นะครับอยู่ที่มอเกษตรบางเขนกรุงเทพนะครับใครที่อยากปรึกษางานเข้ามาคุยกันได้นะตอนนี้เราก็ทำอยู่เลยโปรเจกต์ราวตากผ้านะครับก็ยังสั่งมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีหลายๆงานเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทยอยลงคลิปทุกวันนะครับยังไงติดตามชมกันได้นะครับ